คราวนี้เรามาดูณร้านสะดวกซื้อกันนะคะ ว่าสถานการณ์ณร้านสะดวกซื้อหรือว่าใจเปียนลี่เตียนนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างคำว่าเปียนลี่เตียนนะคะ ก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเอง ร้านสะดวกซื้อให้เรานึกถึงพวกเซเว่นนะคะ หรือว่า แฟมิลี่มาร์ทอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ Family Mart ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ จะเหลือแต่เซเว่นเป็นหลักนะคะ แล้วก็ร้านโชห่วยต่างๆเงี้ยค่ะ เราก็จะเรียกมันว่า便利店คราวนี้เรามาดูกันว่า A เขาพูดว่าอะไรนะคะ A เขาบอกว่า你好你要什么你好你要什么นะคะ你好ก็คือสวัสดีแล้วเขาบอกว่า你要什么要ก็คืออย่างที่บอกไปมันจะแปลว่าเอาต้องการนะคะ หรือว่า want นะคะ ก็คือการที่เราจะรับอะไรบางอย่างเข้ามา เขาก็เลยถามบอกว่า รับอะไรดีคะนะคะ什么ก็คือ what นะคะ ก็คือคุณจะเอาอะไรต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ตัวนี้ คราวนี้ B ก็เลยบอกว่า我要买馒头我要买馒头馒头ในที่นี้นะคะ ก็คือหมั่นโถค่ะหมายก็คือซื้อนะคะ ฉันต้องการซื้อหมั่นโถ คราวนี้ A ก็เลยถามว่าหนีเย่าไม่ใช่มีหนีเขาบอกว่าเย่าจีเกอเย่าจีเกอนะคะ คือเอากี่ลูกหรอ B ก็เลยบอกว่าเย่าซานเกอปะเย่าซานเกอปะเอากี่ลูกตรงตัวเลยค่ะเย่าเอากี่เกอเป็นลักษณะนามที่เราจะใช้แทนได้หมดเลย สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าลักษณะนามมันนั้นคืออะไรนะคะ เรามักจะใช้คำว่าเกอในการพูดถึง อย่างกรณีนี้มันก็จะแปลว่าอัน ชิ้น ตัว ลูกเนาะ แล้วก็คนนะคะ ลูกในที่นี้หมายถึงจำนวนลูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนก็คือการพูดถึงคนได้ เช่นสองคนเราก็จะพูดว่าเหลียงเกอเหรินเหลียงเกอเหรินก็คือสองคนนะคะเย่าซานเกอป่ะเย่าก็คือเอาซานเกอสามป่ะแล้วกันป่ะในที่นี้เป็นคำลงท้ายเสียงเฉยๆนะคะ ไม่มีคำตายตัวแต่อย่างในกรณีนี้ให้แปลว่าแล้วกันก็ได้ มารวมกันก็จะหมายถึงว่าเอาสามลูก ก็แล้วกัน เอาสามลูกแล้วกันหรือเราหมายถึงเอาสามลูกค่ะ ครับ ได้หมดเลยนะคะ คราวนี้ A ก็เลยบอกว่า好了ได้แล้วนะคะ ก็คือยื่นให้นั่นเอง ก็ยื่นในเจ้า อะไรนะหมั่นโถมาให้ คราวนี้ A ก็เลยบอกว่า好了โอเคได้แล้วค่ะ แล้ว B ก็เลยถาม B คือลูกค้าเนาะลูกค้าก็เลยบอกว่า多少钱多少钱ก็คือราคาเท่าไหร่คะ เขาก็บอกว่า三块五三块五ก็คือ 3.5 หยวนนั่นเองนะคะ อย่างที่เราบอกว่าหน่วยเงินเราจะไล่เป็นไขว้ เหมา แล้วก็เฟิน เราจะไล่แบบนี้นะคะ ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยหมายถึง 3.5 หยวนนั่นเอง แล้วก็ถัดมา在哪里扫二维码在哪里扫扫คือสแกน二维码คือ QR code นะคะ ให้สแกนที่ไหนคะนะเขาก็บอกว่านี่เจอหลี่ตรงนี้มาสแกนตรงนี้ได้เลย แล้วคราวนี้ก็บอก好的老板เรียบร้อย好了老板ขอโทษไม่ใช่好的好了老板นะคะ ก็คือแบบว่า好了คือเรียบร้อยแล้ว老板ก็คือเฒ่าแก่ เฒ่าเฒ่าไม่เองเนาะเทาเอาเทาไม่โทเท่า เอ๊ะ อันนี้เขียนผิดนะทุกคนเท่าต้องไม่โท เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ หรือเจ้าของนั่นเอง ถ้าเทียบภาษาอังกฤษก็คือ boss นะคะ ก็คือตัวนี้ได้เลย A ก็เลยบอกว่า好谢谢再见นะ好谢谢再见谢谢ให้พวกเราตัดเสียงอันนี้ทิ้งอันหลังเราไม่ต้องใส่เสียงมันนะคะ เราจะออกเป็นกึ่งเสียงเนาะเลยออกว่า谢谢谢谢นะคะคราวนี้เราลองมาอ่านพร้อมกันรอบนึงนะคะ你好你要什么你好你要什么我要买馒头我要买馒头จริงๆแล้วเราสามารถออกว่าหมานโถได้นะคะ จริงๆคำของมันเลยคือคำว่าหมานโถ อันนี้คือการออกเสียงที่แบบ ลงไปเลยอะแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปเปิดพจนานุกรมอะเขาจะเขียนเวอร์ชันนี้ ดังนั้นเวลาเราอ่านคำว่าหมันโถเราจะออกเป็นหมานโถหมานโถนะคะ แล้วก็คราวนี้เขาก็บอกว่า要几个ก็คือเอากี่ลูกหรอ B ก็เลยบอกว่า要三个吧要三个吧ก็คือเอา3ลูกแล้วกันนะคะ A ก็บอกว่า好了ได้แล้วค่ะ多少钱ราคาเท่าไหร่คะ A ก็เลยบอกว่า三块五ก็คือ 3.5 หยวนนะคะ คราวนี้ B ก็เลยบอกว่า在哪里扫二维码在哪里扫二维码ก็คือสแกน QR code ที่ตรงไหนหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเจอหลี่เขาก็ชี้ไปเนาะว่าอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย B ก็บอกว่า好了老板นะก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ好谢谢再见นะคะก็จะใช้ประมาณนี้เราต้องนึกถึงนิดนึงว่าที่ประเทศจีนเขาไม่ได้มีเซเว่นอีเลฟเว่นแบบบ้านเราที่เป็นแบบกึ่งผูกขาดเนาะ ของบ้านเขาก็ยังมีโชห่วยร้านที่เป็นแบบ เจ้าของร้าน มีหลายคนนะคะหมายถึงว่า ชาวบ้านเปิดร้านโชห่วยได้อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนใหญ่เราก็เลยเรียกเขาว่าเหลาป่านไปเลยอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือที่มา